กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านช่อง HOD KENG แน่นอนเช่นเคยวู้ฮู้ วันนี้เราจะมาเล่นเกมโรบอกแมปสร้างสวนสนุกกันนะครับทุกคน อันนี้คือรหัสใหม่นะครับโอ้โหมาดูกันว่าจะสนุกและมันขนาดไหนไปดูกัน ตัดต่อด้วยนะ
Wow.
<laughs> โอเค เดี๋ยวรอรอโหลดเสร็จก่อน ว้าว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 ดาวน์โหลดเสร็จจะเซตสปีดสปีดทอยเลต นี่ครับแล้วเราก็เข้าไปแล้วสวนสนุกซัดแซกมหาลัยเออลืมปิดลืมปิด โอเคฮะปิดเสียงเกมเรียบร้อย นี่ครับผมนี่คือเดี๋ยวรอสวนสนุกผม รอแป๊บนึง ก็จะโหลดเสร็จแหละ โอ้มาเคมาแล้ว หูแหลกเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน ว้าวสนุกของตัวเองก็แหลกเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยสี่ดาวเต็มแล้วโอ้โห
Wow.
ที่ครับผมสวนสนุกผมเดี๋ยวผมจะมารีวิว นี่ ตีนายนายคิดยังไงอ้าว what อ๋อ โอเคเดี๋ยวเรามาดูรีวิวตรงนี้ไม่ตรงนี้เนี่ยไม่มีใครเล่นเลยนะแต่ก็ยังมีเด็กๆมาเล่นอยู่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นรถไฟ โหนะครับมาดูดูดูมันกำลังลงมาครับผม โคตรมันเลยนะอันนี้เนี่ยใช้เวลาสร้างนานมาก วิว เขาน่าจะสนุกมากๆเลย โอ้ลงมาแล้ว เราไปดูอันนี้คือสวนสนุกโซนที่หนึ่งนะฮะ เนี่ยโซนที่หนึ่งเอ้ยอันนี้โซนที่สองดิเออ เนี่ยโซนที่สอง ก็จะเป็นแบบนี้โอเคก็จะมีทางเข้าเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็อันนี้คือ โซนตอนนี้จะใกล้มาโซนที่หนึ่งนะฮะนี่ฮะโอ้โหโคตรสวย ชมตัวเองก็เป็นนั่นเหรอเนี่ย นี่ครับแล้วตรงนี้เราก็ติดป้ายว่าเออเออแหลกแหลกแหลก ติดป้ายว่าโซนเครื่องเล่นผีสิงเราไปดูกัน นี่โซนเครื่องเล่นผีสิงฮะนี่ฮะ รถไฟมาพอดีเลย โหคนเต็มเลย เดี๋ยวจะมานั่งกันฮะโซนเครื่องเล่นผีสิง อันนี้ผมเพิ่งสร้างใหม่เลยนะเนี่ยอันนี้คือสร้างสร้างใหม่ๆเลย อุ้ยแล้วก็มีเครื่องเล่นตรงนู้นอีกฮะก็เยอะเลยนะเครื่องเล่นนี้โอ้ยมีคนเล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่ฮะดูโอ้โหแล้วข้างล่างก็จะเป็นแบบ เป็นแมวฮะอือหือ แมวตาสีแดงนะฮะแล้วก็โครงกระดูกนะฮะโลงศพอุ้ยแต่มีไฟตรงนั้นนะก็เลยมองไม่เห็นฮะ <laughs> แต่เรามาดูข้างล่างฮะนี่ครับตรงเครื่องขาขึ้นก็จะไม่ค่อยมีอะไรดูดูตรงนู้นฮะ โอ้ดูสิโอ้ยมีโครงกระดูกด้วย นี่ฮะบ้านผีสิงก็ต้องมีโครงกระดูกฮะถ้าไม่มีก็ไม่ใช่บ้านผีสิงแล้ว ว้าวแล้วก็มีตรงนี้โซนหนึ่งโอ้โหแล้วมีบ่อน้ำฮะ โอ้ยกระดูกโครงกระดูกกำลังจะออกมาเลย แหม แล้วก็มีโครงกระดูกตรงนี้อีกนะฮะ แล้วก็อันนี้คือโซนสุดท้ายก็แต่งตกแต่งเต็มที่นะฮะ เนี่ยโครงกระดูกกำลังออกมาเลยโอ้โห โอ้โหเป็นไงนี่นะครับสวนสนุกของพิซซ่า ก็เครื่องเล่นนี้เนี่ยก็มีเดี๋ยวนะ ออกก่อน อ๋อ เครื่องเล่นนี้เอ้ามันดูไงอ่ะอ๋อ ก็ราคาแค่สิบห้าดอลลาร์แต่ก็สนุกนะฮะแม่ ก็เรามาดูอีกโซนหนึ่งโซนนั้นก็จะเป็นอ๋อเราบอกไปแล้วโซนนู้น เราว่าจะสร้างเครื่องเล่นตรงนู้นอีกเยอะๆนะฮะ แต่ว่าเรายังไม่ได้สร้างแล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซนเออ เป็นเขาเรียกว่าอะไรน้ำแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น อันนั้นคือโซนอะไรนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย สีชมพูนี้ก็น่าจะเป็นโซนของ เครื่อง ไฟเหาะน้ำอะไรมันมีชื่อผมตั้งเคยผมเคยตั้งชื่ออยู่ นี่ฮะมันเลยจ้าวันรุ่น <laughs> แล้วก็เครื่องเล่นนี้ฮะตับเต่าแมนนะอันนี้ ช้าจริงๆผมไม่รู้นะผมไปใส่ไอ้ที่ safety อ่ะ ไม่เป็นไร นี่แล้วก็เครื่องเล่นนี้นะ แล้วก็อันนี้ฮะ อันนี้เนี่ยแค่ขึ้นไปแล้วก็ลงมาแต่ตอนนั้นที่เราสร้างแรกๆเนี่ย กำไรดีมากครับ มากๆผมก็เลยสร้างเจ้านี่มานะ บอกเลยตกแต่งอะไรเรียบร้อยฮะโอ้โห แล้วก็อะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็นี้คือทีเด็ดเลยฮะนี่ ก็คือเป็นรถไฟเหาะนะฮะ ว้าว โอเคเราไปดูโซนอื่นกันดีกว่า โอ้ย เอ้ย เราไปสร้างสวนสนุกดีกว่า ไปสร้างดีกว่า เพราะว่าตอนนี้มันไม่เหลืออะไรแล้ว เราไปสร้างสวนสนุกให้มันใหญ่กว่านี้ดีกว่า เพราะตอนนี้ยังไม่ค่อยใหญ่พอนะ อืม โห คนเข้ามาโซนนี้เยอะมาก เนี่ยดูดิ โซนเนี้ยนะ อ๋อ เขาออกไปแล้วอ่ะ เนี่ย แล้วก็มีอาหารทานว่างน้ำหวานฮะ ตรงนี้ยังไม่ได้สร้าง แต่เราสร้างสวนสนุกไปแล้ว เราสร้างก่อน สร้างอะไรเดี๋ยว เอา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 ผมไม่เคยเล่นในมือถือนะเนี่ย เอาเอาเอาเราก็จะสร้างเกี่ยวกับอะไรดีอ่ะ เครื่องเล่นแบบเด็กๆอะนะฮะ ที่เขาเล่นกันได้นะ อืม ผมมีเงินอยู่ห้าหมื่นอ่ะหรอ ก็เลยอะไรดีอ่ะ ที่มันไม่ต้องสร้างอะไรเยอะฮะ ที่มันไม่ต้องอะไรเยอะแหละ ไม่ต้องสร้างอะไรเยอะ เออ อันไหนดีอ่ะ อืม ที่มันสร้างเองเหรอ ยังไม่เอานี้ดีกว่า โอ้นี่ฮะ น่าจะเป็นโซนแบบนี้นะ เอ้ย เรายังไม่เคยมีนี่ อะไรเนี่ย เป็นเครื่องเล่นแบบนี้ฮะ ว้าว เราตั้งไว้ตรงไหนดีอะ ตรงนี้เลย เฮ้ย ไม่ได้สิ ตั้งตรงนี้ไม่ได้สิ อ๋อ ตั้งตรงนี้เลย โอ้โห อย่างสวย มา แล้วเราก็จะสร้างทางให้กับคนเข้าไปฮะ ให้เข้าไปเล่นในสวนสนุก โอ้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  แล้วก็สร้างมา เราจะติดขัดนิดหน่อย แต่เราก็ลบนะ ตรงนั้นเราก็จะไม่สร้าง นี่โคตรเท่ เอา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 ติดขัดอีกแล้ว นี่ แล้วก็ทางออกเนี่ยเราก็จะสร้างเลยโอเค หืม โคตรสวยฮะ นี่ชมก็ยังดีอยู่ เอ่อ ต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้สักต้น ต้นไม้ เนี่ย เออ สักต้นหนึ่ง เพิ่มความสวยงามให้กับ เอ่อ ทางหน่อยฮะ เพราะว่าถ้าเราไม่สร้างความสวยงามให้กับทางเดี๋ยว เดี๋ยวจะไม่มีทางสร้างเอา เออ ประมาณนี้แล้วกันฮะ ถังขยะ ไม่ต้องมีเยอะหรอก แล้วเราก็จะทำการ ทำการเปิดเลยแล้วกัน และ เอา อะไรกันครับเนี่ย แล้วผมก็ตั้งชื่อว่า เอ่อ บันจี้จัมป์ เออ บันจี้จัมป์ไม่รู้เขียนถูกหรือเปล่าเออ อันนี้แหละบันจี้จัมป์ฮะ จำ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 ไม่ตีป่ะ จำจอมจำไม่โทรจำอันนี้มันจำไม่ใช่หรอ อะไรดีเอาอะไรดีเออ บันจี้จัม จำเอาไม่เอกไปก่อน จะจอมจำไม่เอกจำ เออนี่แหละเออ <laughs> คิดชื่อตั้งนาน สิบดอลลาร์ฮะเรียบร้อยสร้างที่เรียบร้อยฮะตอนนี้ ยังไม่มีใครมาเล่นนะก็รอดูไปก่อน มีแล้วก็จะมีทางต่อมาอีกฮะ ทางต่อมาอีก ทางต่อมาอีกเนี่ยก็จะเป็น โอ้ย โอ้แหลกเอาไปมุมมองอ่ะเนี่ยอีกแหละ เราจะสร้างสวนสนุกอีกอันหนึ่งก็คือ คือ อะไรดีอ่ะ <laughs> นี่ฮะนี่ชิงช้าอะไรเนี่ยม้าหมุนใช่ ม้าหมุนไปตรงไหนดี ตรงนี้ละกันนี่ประหยัดพื้นที่ดี ให้มันประหยัดพื้นที่หน่อย เอามันไปตั้งตรงไหนดีนะนี่ ทางเข้าก็ตรงนี้ทางออกก็ตรงนี้ นี่คือทางออก นี่ทางเข้า โอ้โห เอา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  เออ เสร็จเรียบร้อยและก็ปรับราคาก่อน สิบดอลลาร์เหมือนเดิม และตั้งชื่อว่าชิงช้าสวรรค์ ไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์ม้าหมุนเออชิงช้าสวรรค์อะไรอ่ะ <laughs> ม้าหมุนนี่แหละ ม้าหมุน ก็มีคนมาเล่นบางคน อุ้ย มีคนมาเล่นแล้วเหรอ ใครอ่ะ อ๋อ คนเดียวเอง เออ ก็เพิ่งเปิดแล้วนะ ก็อย่างนี้แหละ แต่ลูกก็อู้หู ก็น่าจะทำเงินให้เราได้ผสมควรเลยนะ เหลือพื้นที่อีกหนึ่งสองสามเนี่ยประมาณสามนี้นะ ประมาณสามเครื่องเล่นนะ แล้วเราก็จะสร้างเครื่องเล่น น้ำชาเอา สร้างเครื่องเล่นน้ำชาไว้ตรงนี้นะฮะ ไว้ข้างๆเลย เออ ข้างๆเลย เข้าทางออกข้างๆกัน มานี่ เออ เอาเอาเอา เอาเอาเอากดเลยมั่วซั่วเดี๋ยวเราเนี่ย แล้วก็ต่อมา นี่แล้วเราก็สร้างทางเข้า ทางตรงไปทางตรง ถ้าทางตรงอ่ะ มันจะได้น้อยฮะ นี่วิทยาศาสตร์ นี่ มานี้ฮะ แล้วก็จะสร้างตกแต่ง อ๋อ อย่านะ เอาไหนดีอะ เพื่อเพิ่มความ luxury ให้กับ สถานที่ของเรา เราก็จะเอา นี่ คริสตัลนะฮะ คริสตัลปลอม <laughs> เออ นี่แหละ เขียวเนาะ เขียว นี่ โอ้โห โคตรสวยเลยทุกคน เอ้ย ลืมเปิด ลืมเปิด ลืมเปิดเลย ยังไม่ได้เปิดสนุกนี่ แล้วก็เราจะตั้งชื่อว่า เครื่องเล่น เครื่องเล่นคนชรา <laughs> เครื่องเล่นคนชรา เออ นี่แหละ โอเคฮะ อุ้ย เรายังไม่มีไฟอ่ะ เออ ไฟน้อย ไฟน้อย เออ เดี๋ยวคนเขาไม่เข้ามา เขากลัวกัน ตั้งไฟหน่อยละกัน สองสามอัน นี่ เออ เออโหสวย สวยอยู่ สวยจัด สวยจัด สวยดี สวยดี อืม สร้างไปเรื่อยอย่างนี้แหละ เรียบร้อย เครื่องเล่นโกชละอุ้ย โห เดี๋ยว ใครมาเยี่ยวเนี่ย โห เราลืมทำห้องน้ำเหรอ ต้องทำห้องน้ำด้วยใช่ โอเค เดี๋ยวเราทำห้องน้ำก่อนนะ แหม โห ลืมไม่ได้เลย ลืมไม่ได้เลยนะเราเนี่ยห้องน้ำเนี่ย แหม ยิ่งลืม ยิ่งโดน แล้วก็มี แฮมเบอร์เกอร์ขายด้วย เอ้า แฮมเบอร์เกอร์ ใช่ป๊อปคอร์น แล้วก็ห้องน้ำเป็นหนึ่งดอลลาร์ แฮมเบอร์เกอร์เป็นห้าดอลลาร์พอ โอเค เสร็จแล้ว ตรงนี้ก็จะได้อีกสองเครื่องเล่น ไม่รู้จะเอาอะไรดี อุ้ยอุ้ยแหลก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 อะไรอะเอาแหลกอะไร แม่ก็เครื่องเล่นเราก็มีประมาณนี้นะสวนสนุกของเรา อืม พอใช้ได้เลย ตั้งแต่เราสร้างโซนใหม่ เอ้ย เราปิดป้ายก่อน ใช่ อันนี้คือโซนสวนสนุกที่สามนะ นี่ดีวะ เออ เอาแผนที่อยู่ตรงไหนอะ เอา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 มั่วแล้ว แหลก นี่ นี่เจอสักที ห้ามติดป้าย โอเค แล้วก็ให้มันเขียนว่า โซน อ๋อ โซนสวนสนุก ที่ เอา สาม ไม่ต้องเว้นหรอก โซนสวนสนุกที่สาม โอเค เรียบร้อย เนี่ย นี่ เอ้า ไม่ต้องไม่ได้อะ เอา อะไรกันครับเนี่ย โซน สวนสนุก ที่ สาม อืม มา ได้ยัง โอเค โซนสนุกที่สามฮะ ทีนี้ โอเค แล้วเราก็จะสร้างเป็นต้นไม้ปิด เฮ้ย หรือว่าสร้างเป็น แบบเออธรรมชาติ ก็ต้นไม้ รอบๆ นี่ เอ้ย น้ำพุด้วย ลืมน้ำพุ น้ำพุ เอาเป็นหญ้าไปก่อนแล้วกัน เป็นแบบโซน ชิลๆ ดิฟเฟอรี่อะไรวันนี้ โอเคเสร็จแล้วเรียบร้อย โอเคก็ คลิปนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และแล้วไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราเลยนะครับ โอเค โอ้โห ไม่มีหน้าเลย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ